สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้เจอกับเราสองคนดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเรามากันแนวเขียวธรรมชาติเลยนะคะ
ใช่มาบอกว่าเดี๋ยวจะอยู่กับฉากเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ เจอกับเราสองคนแบบนี้มีเรื่องราวมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนค่ะคุณผู้ชม ไปเริ่มกันที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ทางด้านของคุณรัฐพันธ์ตรีเมฆค่ะ รายงานบรรยากาศในการจัดงาน Amazing Thailand Roadshow สองพันสิบสาม ที่โรงแรมเพอร์เวสตินซิดนีย์ โดยเชิญนายพีรวิทย์สุวรรณประเทศกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์เป็นประธานเปิดงาน การจัดงานในครั้งนี้นะคะ ทางด้านของนางน้ำฝนบุญยวัฒน์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครซิดนีย์ได้เชิญตัวแทนธุรกิจท่องเที่ยวจากประเทศไทยจำนวน สี่สิบ รายค่ะ ประมาณ แปดสิบ คน มาพบปะนักธุรกิจท่องเที่ยวของออสเตรเลียจำนวน สองร้อยสามสิบ คน เพื่อที่จะเจรจาธุรกิจและประชาสัมพันธ์ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยค่ะ
มาต่อกันที่สาระที่สองของเรากันบ้างนะครับจากที่ในส่วนของออสเตรเลียเนี่ยมากันที่แคนาดากันบ้างนะครับที่นครแวนคูเวอร์เขาก็ได้มีการจัดงานเทศกาลวันวิสาขบูชาขึ้นครับเพื่อให้ทางด้านของพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติในนครแวนคูเวอร์ได้ไปร่วมทำบุญสร้างกุศลต่างๆพร้อมกันมีการร่วมเวียนเทียนเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองด้วยโดยมีทางด้านของรองกงสุลใหญ่ณนครแวนคูเวอร์ก็เป็นเกียรติให้เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสท่ามกลางพุทธศาสนิกชนไปร่วมงานกันอย่างอบอุ่นทีเดียวครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นจริงๆนะคะ นี่ก็เป็นเพียงช่วงแรกค่ะในช่วงของสาระน่ารู้ เดี๋ยวเราติดตามต่อเนื่องกับภัยต่างแดนและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
มาถึงช่วงภัยต่างแดนของเราวันนี้ต้องถามคุณหทัยชนกว่าวันนี้มีภัยอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นประจำทุกวันศุกร์แล้วก็จะต้องเป็นหน้าที่ของดิฉันนะคะ ที่จะนำภัยต่างแดนมาบอกกล่าวคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ แต่ครั้งนี้นะคะเป็นภัยจริงๆแล้วก็ไม่ไม่เชิงว่าเป็นภัยสักเท่าไหร่ แต่เป็นเรื่องที่จะนำมาแจ้งแล้วก็ฝากเตือนคุณผู้ชมด้วย โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา หรือว่าคนไทยที่กำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่สหรัฐอเมริกานะคะเพราะว่าช่วงนี้เองค่ะทางด้านของตำรวจหลายรัฐในสหรัฐอเมริกาค่ะ เขาก็มีการกวดขันในเรื่องของการจับกุมผู้ที่ขับขี่รถยนต์ด้วยความเร็วเกินกำหนดตามเส้นทางต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นทาง ลงเนินจากเขาเนี่ยแล้วก็ทางด่วนหรือว่าทางเชื่อมถนนนะคะก็บอกว่าจุดต่างๆเหล่านี้เนี่ยคนมักจะขับรถเร็วแล้วก็เกิดอุบัติเหตุกันง่ายแล้วก็เกิดอุบัติเหตุกันมากนะคะก็ทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าหนักกว่านั้นก็คือเสียชีวิตดังนั้นตอนนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการคุมเข้มแล้วก็จับกุมกวดขันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็เลยนำมาบอกคุณผู้ชมค่ะจะได้ขับรถด้วยความระมัดระวังจะได้ไม่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้ค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
นักปราชญ์ท่านหนึ่งบอกว่า สูญเสียอะไรก็สูญเสียได้แต่อย่าให้สูญเสียกำลังใจ เพราะว่าถ้าสูญเสียกำลังใจก็เท่ากับว่าสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องนี้เป็นความจริง อาตมาภาพได้อ่านชีวประวัติของบุคคลสำคัญคนหนึ่งของโลกนั่นก็คือเนลสันแมนเดลา เนลสันแมนเดลานั้นเป็นอดีตประธานาธิบดีของประเทศแอฟริกาใต้ เขาเป็นนักโทษการเมืองซึ่งถูกรัฐบาลของเจ้าอาณานิคม จับขังลืมกินเวลากว่า ยี่สิบเจ็ด ปีเต็ม เราลองคิดดูว่าเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีเต็มนั้น เขามีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ก็เพราะท่านบอกตัวเองว่าสิ่งดีๆที่สุด จะต้องเกิดขึ้น และด้วยการให้กำลังใจตัวเองอย่างนี้ ผลก็คือท่านไม่เป็นบ้า ท่านยังคงมีชีวิตอย่างมีความหวังอยู่เสมอเมื่อผ่านคืนวันอันแสนเจ็บปวดไปได้ท่านเดินออกมาจากคุก ในสภาพจิตที่เข้มแข็ง ในสภาพร่างกายที่ยังคงแข็งแรงไม่น่าเชื่อว่าชายคนนี้ฝ่าฟันอุปสรรคหนักหนาเช่นนั้นมาได้ที่ท่านทำเช่นนั้นได้ก็เพราะสูญเสียอะไรก็ตามแต่ท่านไม่ยอมให้ตัวเองสูญเสียกำลังใจ
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมอยู่ที่สถานกงสุลใหญ่ณนครลอสลอสแอนเจลิสนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาครับวันนี้อยู่กับท่านรองกงสุลใหญ่นะครับคุณมังกรประทุมแก้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านรองกงสุลใหญ่ก็ เคยมาออกในรายการหลายครั้งแล้ว
ครับ
ครับผมวันนี้ก็คุยในภาพรวมของการทำงานของสถานกงสุลใหญ่ซึ่งที่ผ่านมาถึงปัจจุบันมีความคืบหน้าในเรื่องของการบริการคนไทยแล้วก็มีภารกิจอะไรที่เพิ่มเติมมากขึ้นมีเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าสถานกงสุลใหญ่ของเราเนี่ยมีพื้นที่ในความ ดูแล ทางฝั่งภาคตะวันตกของสหรัฐถึง สิบสาม มลรัฐ
ครับ
นะครับตั้งแต่มลรัฐวอชิงตันที่อยู่ทางตอนเหนือของสหรัฐติดกับชายแดนแคนาดาจนมาถึงด้านล่างรัฐแคลิฟอร์เนียเองหรือนิวเม็กซิโกที่ติดกับชายแดนเม็กซิโก
ครับ
นอกเหนือจากนี้เราก็ยังมีบรรดาหมู่เกาะใน มหาสมุทรแปซิฟิกเช่นหมู่เกาะฮาวายไปถึงกวมหรือแม้กระทั่งหมู่เกาะไซปันนะครับดังนั้น เขตความดูแลของเราเนี่ยค่อนข้างกว้างขวาง นอกจากนี้แล้วเนี่ยเป็นที่รู้กันนะครับว่า คนไทยในนครลอสแอนเจลิสเนี่ยครับถือเป็นกลุ่มคนไทยนอกประเทศไทยที่ใหญ่ที่สุดอยู่แล้วนะครับดังนั้นที่นี่เนี่ยประมาณการกันว่าน่าจะมีคนไทยอยู่ไม่ต่ำกว่า
ครับ
สองแสน คน
ครับ
ดังนั้นด้วย ลักษณะเฉพาะของของ จำนวนประชากรแล้วก็ ความหลากหลายของกลุ่มประชากรไทยที่อยู่ในไม่ว่าจะเป็น ลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียหรือรัฐอื่นที่อยู่ในเขต
ครับ
อาณาเองเนี่ยครับมันก็มีผลต่อ การกำหนด รูปแบบหรือกำหนดทิศทางการทำงานของเราคือจริงแล้วเนี่ย งานสำคัญของทางเราเนี่ยครับเราก็จะมีงานทั้งส่งเสริมความสัมพันธ์ที่สร้างความสัมพันธ์กับทาง มลรัฐท้องถิ่นก็หมายถึงว่ากับทางทางฝั่งอเมริกันเขาด้วยงานส่งเสริมเศรษฐกิจนะครับงานส่งเสริมวัฒนธรรม
ครับ นี่เศรษฐกิจนี่นโยบายหลักรัฐบาลเลย
นโยบายอันนี้เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนะครับการส่งเสริมวัฒนธรรมซึ่งการส่งเสริมวัฒนธรรมมันก็มีส่วนช่วยที่จะส่งเสริมความเข้าใจอันดีความร่วมมือทางการเมืองเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ส่งเสริมความนิยมไทย เศรษฐกิจไทยอาหารไทยหรืออะไรต่างๆนาก็จะ ขายดิบขายดีตามไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับนอกเหนือจากนี้ก็เรื่องงานบริการประชาชนอันนั้นนี่ก็เป็นภารกิจหลักของเราอยู่ด้วยแน่นอน แน่นอนนะครับทีนี้ด้วยลักษณะเฉพาะที่ว่าที่นี่เนี่ยมีชุมชนไทยที่อยู่อย่างหนาแน่น แล้วก็
ครับ
มีกันอยู่หลากหลายดังนั้นการดำเนินกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านการเมืองที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าเราทำเพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างเรากับหน่วยงานท้องถิ่นของสหรัฐ
ครับ
การส่งเสริมเศรษฐกิจส่งเสริมสินค้าไทยอาหารไทยอะไรต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งการส่งเสริมวัฒนธรรม มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องมีมิติของทางชุมชน
ครับ
เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นว่า
ครับ
ถ้าเราจะไปผูกสัมพันธ์กับนักการเมืองท้องถิ่นหรือกับหน่วยงานทางท้องถิ่นเราก็ต้องดูว่าผู้องค์กรเหล่านั้นเนี่ย ได้ทำประโยชน์ให้กับคนไทยในท้องถิ่นเรายังไงคือทางหนึ่งเนี่ยเรา
ครับ
คิดเสมอเช่นเดียวกับ ที่เป็นนโยบายหลักของทั้งทางรัฐทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่ว่าถ้าชุมชนไทยของเราในต่างประเทศเข้มแข็งแล้วเนี่ย มันก็จะมีส่วน <coughs> ช่วยในการ ผลักดัน
ครับ
ทิศทางการดำเนินงานทางด้านการต่างประเทศของไทยเราในภาพรวมอยู่ดีโดยเฉพาะต่อสหรัฐนะครับยกตัวอย่างนะครับท่านกงสุลใหญ่เองท่านก็ต้องนำทีม กงสุลสัญจรนะครับนอกเหนือจากที่เข้าไปร่วมกิจการ
ครับ
งานสงกรานต์ที่มีที่วัดไทยที่เมืองเดนเวอร์มลรัฐโคโลราโดแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านก็ถือโอกาสนี้ไปพบกับผู้บริหารท้องถิ่นของ รัฐโคโลราโดนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการรัฐหรือว่า นายกเทศมนตรีของของของ เมืองเดนเวอร์
ครับ
และนอกเหนือจากนั้นที่นั่นเรามีกงสุลกิตติมศักดิ์นะครับเราก็ต้องไปพูดคุยอะไรต่างๆนานาครับว่าเรื่องของ
ครับ
การตรวจลงตาหรือว่าเขามีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับชุมชนไทยที่อยู่ในพื้นที่มากน้อยแค่ไหน
ก็ก็คือเป็น <coughs> อีกภารกิจหนึ่งที่ซึ่งเรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ต้องไปเพื่อให้กำลังใจชุมชนไทย
ครับ
แล้วก็
ครับ
โดยเฉพาะวัดซึ่งเป็นศูนย์รวมของการทำกิจกรรมของชุมชนไทยด้วย แต่ผมคิดว่า
ใช่ครับ
คุยวันนี้คงไม่หมดอ่ะต้องขอคุยกันอีกตอนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการทำงานเพื่อจะได้อธิบายให้กับคนไทยในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั่วไปได้ทราบนะครับวันนี้ขอบคุณท่านรองกงสุลใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนของเราในช่วงนี้ครับจะไปเริ่มปฏิทินแรกกันที่สหรัฐอเมริกากันก่อนนะครับทางด้านของนายสุวพันธ์นายกสมาคมธรรมศาสตร์แห่งแคลิฟอร์เนียครับก็ได้มีการจัดงานเลี้ยงส่งทางด้านของนายคมกฤษจองบุญวัฒนากงสุลประจำสถานกงสุลใหญ่ในนครลอสแองเจลิสในโอกาสที่จะเดินทางกลับไทยที่ห้องอาหาร วี ไอ พี ฮอลลีวูดนะครับสำหรับกงสุลคมกฤษเองเนี่ยก็นับว่าเป็นข้าราชการที่ขยันทำงานนะครับแล้วก็เข้ากับชุมชนไทยในนครลอสแองเจลิสได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเอ่ยชื่อไปไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าเข้ากับคนที่ที่นั่นได้เป็นอย่างดีจริงๆนะคะ มาต่อกันที่ปฏิทินที่สองค่ะ ไปกันที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ขอเชิญร่วมงานซัมเมอร์ออกร้านอาหารไทย ทำบุญตักบาตรและทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อซ่อมหลังคาวัดมหาธาตุเยอรมนีนะคะ ที่ทวนฮาเลอร์เฟฟิงฮามค่ะ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่วัดสมเด็จเยอรมนีค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกแปด เจ็ดสองเก้าสองหนึ่ง สี่สี่หนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งหมายเลขค่ะ ศูนย์หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์เจ็ดหก สี่ห้าหก นะคะ ถ้าใครฟังไม่ทันหรือว่าอยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการของเราก็สามารถส่งกันเข้ามาได้นะครับที่ email address thai overseas one at gmail dot com ครับ
คุณผู้ชมเองยังสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะ เข้าไปที่ YouTube ค่ะ พิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีนะคะ ก็สามารถรับชมรายการของเราได้ ถ้าเกิดว่าพลาดไม่ได้ชมสดๆนะคะ หรือว่าจะรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางผ่านทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวี รับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นั่นเองนะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน